โกโก้1ช้อนค่ะ กับ อีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ตั้งน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวรอน้ำร้อนนิดนึงแต่นะคะเติมน้ำร้อนค่ะ ให้ได้ 75 ml นะคะ 75 นะคะต่อ1แก้ว ถ้าคนกับแปรงนะคะ ผงโกโก้จะละลายดีกว่าที่ใช้ช้อนนะคะ แล้วก็เร็วกว่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นโกโก้ไซรัปค่ะ เทเลยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงเหมือนเดิมค่ะ คนนิดหน่อย นะคะ ก็จะทำให้ น้ำโกโก้ของเรา ข้นมาก เทให้หมดเสียดายค่ะ เสียดายนะคะ เท ไซรัปโกโก้ค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยนมข้นนะคะ ตามด้วยนมข้นค่ะ ดีหลานเขาอยากทานโกโก้ เย็นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนค่ะ เติมนมสดค่ะ รสจืดนะคะ ข้นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ความเข้มข้นของโกโก้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่ก็ทำเมนูเย็นนะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ โกโก้เย็น อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยค่ะ รับรองว่าอร่อยค่ะ